โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Chaugnar นะครับ เพราะว่าโดนแย่ง Grakk นะครับ อันนี้เอามา อันนี้อัดไว้แล้วนะครับ แล้วก็เอามาพากที่หลังนะครับ ทุบไปหนึ่งที
Fear is the one true sense.
อันนี้ก็ เล่นแล้วก็อันนี้เพื่อนเราโดนนะครับ เราช่วยอะไรไม่ได้เราต้องปล่อยนะ เราพลาดเพื่อนเราพลาดเองนะครับผมช่วยไม่ได้นะ อันนี้ผมพยายามจะเอาแล้วนะ แต่ว่า skill หมดนะครับ แล้วก็ skill แบบมันไม่ค่อยแรงครับช้างตอนต้นเกมนะครับ มันแรงนะครับช้างอะแต่ว่ามันจะแรงตอนช่วงประมาณกลางเกมนะรอ item แบบ item ออก item เมสักชิ้นหนึ่งแบบฟอร์ตี้อะครับ เอามา slow
Madness is
ทุบไปหนึ่งที อันนี้พยายามอย่าไปแย่งคีปเพื่อนนะครับ แต่ว่าผมแย่งไปแล้ว เป็นตัวอย่างที่ไม่ค่อยดีนะครับ เห็นคาเฟนี่แล้วนะครับ แล้วก็ค่อยๆค่อยๆต่อเข้าไปทีละนิดทีละน้อย ไม่ต้องเอาถึงตายนะครับ เอาแค่แบบ ให้เขาแบบ ยังไงให้เขาแบบพอกลัวเรานิดนึง เขาจะได้ไม่กล้าต่อกรเยอะแยะนะครับ เอ้าปุ่มอะไรเนี่ย กดยังครับ <laughs> อันนี้เขาน่าจะหลุดนะครับ ผมก็เรียบร้อยครับ คนหลุดเราต้องเอาเลยนะครับ โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะ ปุ๊บ ทุบ อันนี้ไม่ตายนะ ถ้าเอาสื่อยิงไม่โดนนะครับ ไม่โดน อันนี้ก็ พยายาม ขึ้นไป เล่นบนนะครับ เพราะ creep มา ความจริงเราต้องไปเคลียร์ creep ก่อนนะครับ แต่ว่าผมไม่มีแล้ว ผมปล่อยเลยนะครับเพราะว่าเมื่อกี้จะมาช่วยแบบ buff เนี่ยแล้วก็ คือไปก็เสียเวลาครับ ปุ๊บ เจ็บ อันนี้เขาอันนี้ โอเคได้ อันนี้ได้นะครับ แล้วก็ ช้างลืมบอกนะครับ เอามาแก้ทางแก๊กได้นะครับ เพราะว่าตอนเอาไว้แก้ตอนแบบมันดูดนะครับเวลาดึงอย่างเงี้ยเวลามันดึงอย่างเงี้ยเราพยายามแบบอย่าใช้ ulti นะเราพยายามใช้ skill หนึ่งออกมานะครับ ไม่งั้นมันจะเปลืองนะครับเพราะมัน hook ได้แค่ทีเดียวอันนี้เราก็ skill หนึ่งอันนี้ผม skill หนึ่งไม่ทัน เพราะว่ามัน cooldown อยู่ด้วยนะครับเมื่อกี้ใช่ปะถ้าจำไม่ผิดนะ ก็เลยตายนะครับแล้วก็ หิวด้วยแหละ ใช่ อันนี้เขาออกนะครับเราก็ เคยเจอเราก็ช่วยอะไรไม่ได้นะ เราก็แค่แบบคอยกด report นะฮะ คือบางทีผมก็เข้าใจคนออกอันนี้ก็ได้นะครับเพราะว่า เอลสูเขาทำไม่ให้เราแล้ว จริงๆเราเป็นช้างเราไม่ควรไปลาดเอลสูนะครับปล่อยให้เอลสูเกิดก็ได้นะแต่ว่า skill 2มันแรงนะครับอย่างที่บอกไปถ้าเก็บได้4 stack มันแรงมากนะครับ ช้างอะ โอ้ นี่เป็นไงล่ะ โคตรโหด ธรรมดา แล้วก็ เวลาเล่นนะครับเราต้องสนเพื่อนด้วยนะ อย่างเงี้ย เราต้องคอยไปช่วยอ่ะอย่างเงี้ยครับ ไม่งั้นเพื่อนเราก็จะตายไปโดยปริยายนะครับ อันนี้ผมถ้าจำไม่ผิดผมน่าจะตายตาม เฮ้ยไม่ตายเลย อันนี้เราช่วยเขาไม่ได้นะความจริงเรามีฮิวนะครับฮิวเพิ่งมาเมื่อกี้นะ เพื่อผมจะกดช่วยนาคอสนาคอสน่าจะพอรอดอยู่นะ แต่นาคอสเขามีตายเกิดมั้ง ก็เลยกดมาได้ โอเคครับเราก็ว้าวกลับมาเลยเลือดเราเหลือน้อยเราสู้เขาไม่ได้แล้ว
Dreams of oblivion.
ตาย ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนเราพลาดเราก็ให้โอกาสเพื่อนนะครับ ดีแล้วกูให้โอกาสเพื่อน รอแป๊บนึงนะครับแล้วก็คอยดูนะคอยดูนี่นาคอเขาก็พยายามไปเวทดูแล้วก็ อ๋อ ช่วยไม่ได้นะครับเขาฟาร์มอีกแล้ว นี่ทุบไปหนึ่งทีอันนี้เพื่อนน่าจะไม่ตายนะผมเหมือนผมช่วยได้โอเค เขา ตอนนี้เขาสู้เราไม่ได้นะครับเพราะว่าเกมเราค่อนข้างนำนะ นาคอส นี่แน่ นี่แน่ อันนี้เราก็ทุบนะครับ ปุ๊บ ปุ๊บปั๊บ จริงๆไม่ควรลาดนะครับควรให้แครี่ได้นะ แต่ว่าด้วยความโหดของผม มันก็เลยแบบ นี้ปุ่มอะไรครับฝากกดด้วยนะครับ เราดูเดินวนไปวนมานะ เดินทั่วๆแมปอะครับ นี่
Advance on the enemy.
นี่
An enemy has been
โอเค อุ๊ย นี่แน่ ไอ แล้วก็ไอพลังแฝงนะครับเราเอาเป็น พลังแฝงที่กดแล้วน้ำแข็งมันจะไปหาฝั่งตรงข้ามนะครับน้ำแข็งมันจะเป็นเกล็ดน้ำแข็งพุ่งไปนะครับ มันจะสร้างความเสียหายเหมือน execute นะครับความเสียหายจริง อันนี้ผมเผื่อไปแทงป้อมให้เพื่อนครับ ความจริงเราคีบเข้าก็ได้นะ เราคีบเข้าก็ได้นะครับความจริงอ่ะ ไม่ต้องไปแบบนี้นะ อันนี้โดนดูดนะครับเราก็ล้างก่อนเพราะว่าเราล้างอันเลนนะ อันนี้น่า จะจบเกมแล้วนะ ครับก็แค่นี้ครับไม่มีอะไรเยอะนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปเราด้วยนะครับ ปุ่มอะไรครับฝากกดด้วยนะครับ <laughs> โอเคครับแค่นี้แหละครับขอบคุณครับ
I will Be your eternal torment. Waiting is our strongest.
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. Ultimate.
Void Storm!
Attack the enemy, Valandor.
You have defeated an enemy. Ultimate. An enemy has been defeated. Ultimate. An enemy has been defeated.